ทีนี้พอเข้าสู่ช่วงเดือนตุลาคมแบบนี้ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยโดยเฉพาะบ้านเราก็ต้องระวังในเรื่องของฝนตก เพราะตอนนี้ด้านนอกก็เริ่มที่จะตกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ทางสครสิบสองสงขลาก็มาเตือนประชาชน เตรียมพร้อมรับมือหากเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ระมัดระวังโรคและภัยสุขภาพที่มากับน้ำท่วมครับ นายแพทย์เฉลิมพลโอสถพรหมมาผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สิบสองสงขลากล่าวว่าโรคและภัยสุขภาพที่ต้องระมัดระวังหากเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมได้แก่กลุ่มโรคระบบทางเดินหายใจคือโรคไข้หวัดใหญ่และโรคปอดบวมกลุ่มโรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำก็คือโรคอาหารเป็นพิษและโรคอุจจาระร่วงและกลุ่มโรคที่มัก เกิดมาตามกับน้ำท่วมนะครับก็คือโรคเลปโตสไปโรซิสหรือว่าโรคฉี่หนูไข้เลือดออกและก็โรคตาแดงและก็น้ำกัดเท้าครับ
พร้อมกันนี้นะคะยังได้มีการแนะนำวิธีการป้องกันโรคและภัยสุขภาพหากเกิดฝนตกหนักหรือน้ำท่วมคือต้องกินอาหารที่ปรุงสุกร้อนสะอาดไม่ทิ้งขยะทุกชนิดหรือขับถ่ายของเสียลงในน้ำที่ท่วมขังหากจำเป็นต้องเดินลุยน้ำเป็นเวลานานควรควรใส่รองเท้าบูททุกครั้ง
ครับ
ไม่ปล่อยให้เด็กเล็กลงเล่นน้ำโดยลำพังเพราะอาจเกิดอุบัติเหตุจมน้ำไม่ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดตัวเปียกชื้นหากใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่โดนน้ำท่วมและหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำเข้าใกล้ปลั๊กไฟสายไฟหรือเสาไฟฟ้าทั้งนี้ขอให้ประชาชนได้มีการติดตามข้อมูลข่าวสารสภาพอากาศการแจ้งเตือนภัยจากหน่วยงานราชการและเตรียมความพร้อมอยู่เสมอหากมีข้อสงสัยนะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรคโทรหนึ่งสี่สองสองค่ะ